รถจอดนาน จะมีปัญหาอย่างนี้แหละครับ ปัญหาแบตหมด ต้องใช้ ตัวชาร์จ Rust Repair Charger ยังไม่เต็มฮะ ยังไม่เต็ม ไม่ต้องถอด ไม่ต้องยกไปร้าน ชาร์จแบตเตอรี่ มีเสียงพัดลมมันเป่าดังเหมือนกัน โอเคมีติดไว้สบายใจครับ พร้อมกับสายล่าม สายพ่วง ยาวๆหน่อย นะครับเผื่อไปมีปัญหาที่อื่น แต่แบตยังดีอยู่ ไปที่อื่นแล้วเวลาเราขับวิ่งไปมันก็ชาร์จไปด้วย จอดเขาไว้ ไม่มีปัญหาครับ อันนี้จอดไว้ประมาณ สองสัปดาห์ละครึ่งเดือน เดี๋ยวตอนท้ายต้องกลับมาดูถ้า แบตเต็ม ไฟเต็มแบต ตัวตัวรูป แบตเตอรี่มันก็จะนิ่งเต็มเป็นแถบขาว โอเค